เห็นละ
วอบอกพี่ไอ้ซันไม่ได้เพราะซันเปิดเสียงวอไว้
เสื้อขาวเหรอ โอ้ขาวฝั่งนี้เต็มตัวกว่าฟอ
เลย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  เขาบอกว่าบกบอกว่า
ขยับเลยขยับเลย ค่อยๆขยับเข้าไปครับ ตรงนี้ก็โดนเด้อ มาชุบด้วย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครบแล้วไปฝ่ายล้อมครับ
ตัวพร้อมรบตัวพร้อมรบ
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ Teddy Airsoft กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในงานที่สกลนครนะครับ ชื่องานยุทธการหนุมานนะครับ พอเริ่มเกมนะครับ ก็ทางทหารก็จะต้องเดินออกมาที่ลานจอดฮอของอุทยานนะครับ เพื่อแจ้งภารกิจของแต่ละหน่วยนะครับ ซึ่งทหารนะจะมีประมาณสี่หน่วยนะครับ ทางของเราก็จะเป็นหน่วยที่สองนะครับ ก็จะมีจำนวนประมาณเจ็ดนายนะครับ ซึ่งมาในภารกิจครั้งนี้นะครับ หลังจากที่เราได้รับภารกิจต่างๆกันออกมานะครับ ทางหมู่สองของผมก็ กระจายกำลังออกมาอยู่ที่ ลานชมดาวนะครับ ของอุทยานนะครับ ซึ่ง สตาฟนั้นจริงๆต้องมาด้วยนะครับ แต่พอดีว่าปืนเขาพังนะครับ เขาก็เลยบอกว่าเดินตรงไปเลย ประมาณนี้ครับ เราก็พากันเดินไปแบบ ไม่รู้อะไรเลยนะครับ เดินเหมือนทัวร์จีนนะครับ คุยกันสนุกสนานเลย ซึ่งเราก็โดนเขาตั้งรับอยู่นะครับ
มีบ้านคนเลยวะไปป้า
เลยจาก เนินดูดาว แค่ไม่เท่าไหร่นะครับ เราก็เริ่มโดนยิงแล้ว
เฮ้ยเขายิงแล้ว
ทีแรกเรานึกว่าเป็นสตาฟหรือเป็นช่างภาพนะครับ เดินถ่ายรูปอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร แต่จริงๆแล้วเป็น ฝั่งโจรนะครับเขาเดินมาเพื่อตั้งรับอยู่นะครับ
สองเจอปะทะแล้วครับ
กฎของการตายเกิดนะครับ ก็จะมีหมอนะครับ ซึ่งแต่ละหน่วยเนี่ยจะมีหมอสองคนนะครับ แต่
เราไม่รู้
ในเรื่องเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ ก็คือหมอตายหมดทั้งสองคนนะครับ ดังนั้น ทางหมู่สองของผมก็ต้องเดินถอยหลังกลับมาที่ลานชมดาว เพื่อรอให้หมู่สี่นะครับเขาเอาหมอมาชุบเราอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยเริ่ม เอ่อเล่นกันใหม่อีกรอบนะครับ ก็คือเวลาคนตายนะครับ หมอเขาจะ พาตัวออกจากจุดที่ตายออกมานะครับ แล้วก็ค่อยมาเกิดนะครับ
ข้างบนนั้นไม่กี่คนหรอกข้างบนตรงนั้นอ่ะ
เมื่อหมู่สี่มานะครับ เราก็ได้ทำการแบ่ง หน่วยของเราออกไปเป็นสองคนนะครับ เพราะว่า หมู่สี่เนี่ยเขาไม่รู้ว่าปะทะกันตรงไหนนะครับ เราเลยจำเป็นต้อง ให้ทางหน่วยของเราไปอยู่ทับกับหมวดสี่สองคนนะครับ แล้วก็เอาหมวดสี่สองคนมาอยู่กับเรานะครับ ซึ่งทางหมวดสี่เขาจะรับผิดชอบทางด้านขวานะครับ แนว แนวป่าฝั่งขวานะครับ ส่วนทางหมู่สองของผมก็จะรับผิดชอบแนวหินฝั่งซ้าย แล้วก็ทำการโจมตีเข้าไปตรงกลางนะครับ
ดำๆนู่น
ซึ่งก็ เราก็ยังไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรนะครับ ก็ทำได้แค่แบบขยับไปขยับมานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มิวซิมครั้งนี้นะครับ ก็มีอุปสรรคเรื่องการสื่อสารนะครับอยู่ๆหูฟังก็ใช้กันไม่ได้นะครับ น้องซันอีกคนนึงก็เผลอเปิดวอทิ้งไว้นะครับ ก็แบตหมดนะครับ ดังนั้นการสื่อสาร แทบจะต้องตะโกนคุยกันเลยนะครับ
มุมนี้เห็นไหมครับ
เห็นอยู่คนหนึ่ง โอ้ยติดต้นไม้
ก็อุปสรรคในการเล่นนะครับ ก็ ในป่าต้นไม้เยอะใบไม้เยอะนะครับทำให้เรายิงไปโดนใบไม้โดนต้นไม้นะครับ มันก็เลยทำให้ลูกมันสเปะสปะนะครับ และบวกกับมีลมทำให้เรายิ่งยิงยากเข้าไปใหญ่
เห็นคนเดียว
แล้วระยะที่ยิงก็คือไกลมากนะครับ ก็เลยยิงกันไม่ถึง
ไหนเดินยิงเป้าหมายหน่อยดิ
ทำได้แค่แบบยิงกดเฉยๆแล้วก็รอเขาเข้ามานะครับ ดังนั้น โอกาส ยิงไม่โดนนี่สูงมากนะครับ
โอเค
ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่ทำเป้าขึ้นมาว่ายิงโดนหรือไม่โดนนะครับ
ถอยละ
เพราะว่า เราไม่รู้นะครับว่าลูกมันโดนหรือไม่โดน จากการที่ผมตัดต่อแล้วก็ลองซูมเข้าไปดูนะครับ มัน
ขยับเลยขยับเลยขยับเลย
โอกาสไม่โดนเยอะมากนะครับ
ขยับเลยขยับเลย
ดังนั้นก็ จะทำเป็นแค่ยิงไปเฉยๆนะครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปครับ
จะโดนไม่โดนนี่อันนี้คือไม่รู้นะครับ เพราะว่า เอ่อมันไกลมากพอสมควรนะครับ
เขาเขานั่งอยู่ตรงสิบสองนาฬิกาของผมเลย
หลังต้นไม้นอนไปเหรอ
ใช่ครับเขาเขานั่งแบบนั่งพิงต้นไม้อะแต่ว่าเขาหลบมุมไปแล้วตรงเนี้ย
หลังต้นไม้นอนลงไปหรือว่าต้นไม้ยืน
ฝั่งขวาฝั่งขวานะฝั่งขวาโดนฝั่งฝั่งนู้นโดนโจมตีด้านถอยนะฝั่งขวาฝั่งขวาช่วยฝั่งขวาหน่อย
หลังต้นไม้ที่ไขว้กากบาทกันอยู่ครับ น่ะพี่เห็นไหมเห็นไหมน้ำเงิน ตรงเนี้ยที่ที่ดูผมเสื้อน้ำเงินเลย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยหัวเขาโผล่มาน่ะ
อ๋อเห็นแค่ละ
ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวาช่วยช่วยฝั่งขวาหนึ่งศูนย์ใช่ไหม
ขยับละ
พี่ก็ตะโกนอะไร เหมือนเจ้าเข้าเลย
โดนเขาแต่คงไม่รู้สึกหรอกมั้ง เพราะมันไกลเกิน ขยับขึ้นมาละ เราขยับตามขึ้นไปเลยก็ได้ครับขยับตามขึ้นไปเลย เดี๋ยวพี่ค่อยๆตามขึ้นไป
ตอนนี้ฝั่งตั้งรับเขาก็กำลังมองหานะครับ ว่ากระสุนมาจากทางไหนนะครับ ก็กำลังหามองกันดูว่าอยู่ตรงไหน
เออมีใครได้ยินไหม ถอยหลังไปไกลแล้ว ถอยหลังไปไกลแล้ว เข้าขยับไปได้อีก
ตอนนี้ฝั่งตั้งรับเขาก็ถอยออกไป ไกลในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยอยู่หลังแนวหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นตรงนี้มันจะไม่มีคนแล้ววิทยุสื่อสารก็ไม่มีนะครับ ดังนั้นก็ต้องตะโกนบอกเขานะครับ กระสุนส่วนใหญ่ที่ยิงไปก็จะติดใบไม้นะครับ แล้วก็ติดกิ่งไม้ ทำให้แบบไม่โดนเป้าหมายสักทีนะครับ บางทีโดนบางคนโดนนะครับ ก็ เดินออกนะครับ แต่ก็ ไม่มั่นใจว่าเขาโดนเรายิงหรือว่าโดนฝั่งอื่นยิงนะครับ ก็เลยจะไม่ขึ้นว่าเป้าว่าเรายิงโดนนะครับ
เดินข้างหลังนั้นปืนเสียหรือว่าอะไรอ่ะ หน้าปอหน้าปอ
ตอนนี้ก็พยายามจะยิงช่วยน้องนะครับ เพราะว่าเขาเข้ามาใกล้มากนะครับ แต่ยิงยังไงก็ หวังผลไม่ค่อยได้นะครับ เพราะอยู่ไกลมากนะครับ เพราะว่าตัวน้องปอนี่ดันขึ้นไปสูงพอสมควรนะครับ แล้วตัวฝั่งตั้งรับเนี่ยเขาก็ดันเข้ามานะครับ เขาไม่รู้ว่าน้องนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เลยพยายามยิงช่วย แต่ก็ ช่วยอะไรมากไม่ได้นะครับ พอทีนี้เห็นว่าน้อง ดันขึ้นไปสูงนะครับ ก็เลย ต้องเดินขยับเข้าไปใกล้เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่งั้นยิงช่วยทีมไม่ได้นะครับ ก็เลย ต้องเดินลงมา สักหน่อยหนึ่งเพื่อยิงให้ถึงนะครับ อันนี้คือผมยิงน้องเขาไม่โดนจริงๆนะครับ เพราะว่าลูกมันสเปะสปะมากนะครับ น้องเขาก็เลยยิงสวนมา ก็เลยโดนมานัดหนึ่งนะครับ ก็เลยต้อง ตายนะครับ เดินออก
โดนโดน
ก็การโดนยิงนะครับ เราจะตะโกนคำว่าโดนนะครับ แล้วก็ชูมือขึ้น แล้วก็ โพกผ้าสีแดงไว้บนหัวนะครับ ให้รู้ว่าเราโดนยิงแล้ว แล้วก็รอหมอ มาชุบเรานะครับ หรือมาลากเราออกไปนะครับ แต่ในกรณีของผมพื้นที่ลึกนะครับ หมอลงมาไม่ได้เราเลยต้องขยับหนีออกไปนะครับ
ตรงนี้ก็โดนเด้อ
เพื่อให้หมอเขามาชุบเราอีกทีนึง
มาชุบด้วย
พอหลังจากที่หมอพาเรามาอยู่แนวหลังนะครับ เพราะว่าเราตายจากเมื่อกี้นะครับ ก็ต้องมาเกิดแนวหลัง ตอนนี้โจรเขาก็ดันขึ้นมาสูงนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางทีมก็กำลัง รวมพลกันใหม่ แล้วก็ดันกันขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปช่วย
วอบอกพี่ไอ้ทันไม่ได้เพราะทัน
บางคนที่ยังติดอยู่แนวหน้านะครับ
วอไว้
เสื้อขาวเหรอ
แล้วโดนล้อมอยู่นะครับก็
เลย
ขาวฝั่ง
พยายามจะ
เลยเลย
นี้เต็มตัวกว่าพอ
ดันกันขึ้นไปนะครับ
ถ้าบอกว่าบกบอกว่า น้ำเรียกขานว่าสมมติว่าข้างหน้าไม่รู้ว่าใครให้ตอบ ถามว่ามะม่วงนะ แล้วถ้าเป็นบีบีกันให้ตอบว่า หมูปิ้ง อะไรนะ หมูปิ้ง
ดาวหมวก หมวกนะ
ไม่เห็นเนี่ย
หมวกขวานอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อเจอละ
ข้างหน้านู่น ใกล้ใกล้ใกล้ หน้าใกล้ หมอหมอ
คือมิวซิมครั้งนี้นะครับ เราเล่นกันเต็มวันนะครับ ดังนั้นเวลาเที่ยงนะครับ เราก็กินเลยกินอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ไม่ออกไป จุด safe zone นะครับ ก็คือพอกินเสร็จแล้วเราก็เล่นกันต่อนะครับ
เหมือนเขาไม่ได้จับแล้วก็เดินหนีอ่ะ เขาจับแล้วก็ชุบตรงนั้นเลยอ่ะ
พอหลังจากนี้นะครับ พวกทหารก็บางส่วนนะครับ เขาก็ออกไปนั่งพักแล้วนะครับ เพราะว่ารอเล่นอีกทีคือเที่ยงเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ ประมาณอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับ
เออ
แต่ก็ยังเยอะอยู่ เพราะว่ายังมีหมู่สี่ฝั่งขวาอยู่นะครับ
เห็นแล้วเขาหลบไปแล้วเนี่ย
ที่เขายังเล่นอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ จะมีต่อ อี พี สอง นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จะพอเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่ถูกใจชอบใจยังไงก็กดฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ